ตำรวจตมไต้หวันยกกำลังเข้าตรวจค้นบริเวณที่กำจัดขยะไนท์มาร์เก็ตที่จางฮวาพบแรงงานข้ามชาติทำงานอย่างผิดกฎหมายหกคน หลังสอบสวนพบว่าบริษัทรับเหมากำจัดขยะนั้นไม่มีใบอนุญาตว่าจ้างแรงงานต่างชาติ แต่จ้างแรงงานข้ามชาติถูกกฎหมายไปทำงานอย่างผิดกฎหมาย จึงสั่งปรับทั้งบริษัทรับเหมาและแรงงานข้ามชาติเหล่านี้ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายที่จางฮวาในเดือนตุลาคมเป็นต้นมาจับแรงงานผิดกฎหมายได้แล้ว ยี่สิบห้า รายและนายจ้างอีก ห้า ราย
于摊贩打烊后，发现数名疑似外籍人士在场清洁，随即前往查获该夜市承包商未经许可非法聘雇六名外籍移工非法打工。
นอกจากนี้ยังมีผู้แจ้งเบาะแสว่าที่ไซต์งานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมจางปินได้ว่าจ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายจึงส่งเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเข้าสืบหลายวันจึงยกกำลังบุกเข้าตรวจค้นพบห้าแรงงานข้ามชาติทำงานผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ตมจึงเตือนว่าเมื่อมาทำงานอย่างถูกกฎหมายแล้วอย่าเสี่ยงทำงานผิดกฎหมายเพราะหากถูกจับได้จะถูกเนรเทศและก็ห้ามเข้าไต้หวันอีก จักรยานไฟฟ้าเป็นยานพาหนะยอดฮิตในหมู่แรงงานข้ามชาติที่ผ่านมานั้นไม่จำเป็นต้องมีป้ายทะเบียนรถมีเพียงป้ายรับรองคุณภาพมาตรฐานก็ขี่ไปไหนมาไหนได้แต่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปจักรยานไฟฟ้าที่ซื้อใหม่ต้องขึ้นทะเบียนขอมีทะเบียนรถจึงจะขี่ลงถนนได้ฝ่าฝืนปรับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันหกร้อย เหรียญไต้หวันส่วนจักรยานไฟฟ้าเก่าก็ต้องขอมีป้ายทะเบียนภายใน สอง ปี กรมทางหลวงเปิดเผยว่าเพื่อความปลอดภัยของแรงงานข้ามชาติและสะดวกในการดูแลตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปผู้ซื้อจักรยานไฟฟ้าใหม่หรือมือสองนอกจากต้องขอมีป้ายทะเบียนรถแล้วยังต้องแนบหนังสือเห็นชอบของนายจ้างด้วยส่วนที่ซื้อก่อนหน้านี้ก็ต้องขอมีป้ายทะเบียนรถโดยไม่ต้องขออนุญาตนายจ้างนอกจากนี้ที่ผ่านมาหนังสือเห็นชอบของนายจ้างไม่มีแบบฟอร์มที่แน่ชัดทำให้เกิดความวุ่นวายกรมทางหลวงจึงร่างฟอร์มหนังสือเห็นชอบขึ้นสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของกรมทางหลวงการขับขี่ต้องสวมหมวกกันน็อกที่สำคัญคือไม่ดื่มแล้วขับ ฟุตบอลโลกเปิดฉากขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ที่กาตาร์อย่างอลังการแต่พบแรงงานท้องถิ่นเหนื่อยตายและถูกนายจ้างกดขี่อย่างรุนแรงจนถูกจับตามองจากนานาชาติถูกนำมาตีแผ่ในหนังสารคดีถ้วยรางวัลแรงงานข้ามชาติบรรยายเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติถูกกดขี่ขูดรีดอย่างรุนแรง
这样若大的运动的比赛内底，既然后壁有遮尔济的这个无公平、无合理，甚至是剥削这个人的叫权利的运动。
ก่อนเปิดศึกฟุตบอลโลกกาตาร์นั้นสมาคมพัฒนาผู้ทำงานต่างชาติได้เผยแพร่สารคดีเรื่องนี้เรียกร้องให้ผู้คนสนใจชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงานข้ามชาติและแม้เพื่อยืนยันว่าแรงงานข้ามชาติได้รับการคุ้มครองฟีฟ่าก็ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลแรงงานข้ามชาติแต่ก็ไร้ผล
我们国内其实有七十万的移工人口，那其实我们面临的蛮多的一些移工的人权问题，其实跟我们看到的卡达他们所面对到的一些呃议题其实是很类似的，包括呃高额的中介费啦，然后或者是说呃这个可能像有一些护照的呃没有办法自由移动等等的问题。
นอกจากจะเผยแพร่หนังสารคดีเรื่องนี้แล้ว องค์การนิรโทษกรรมสากลสาขาไต้หวันก็ร่วมกับสมาคมล่ารายชื่อเพื่อใช้พลังทางสังคมสกัดการละเมิดสิทธิมนุษยชนของทางการกาตาร์ในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาแพนด้าถวนถวนจากจีนนั้นเป็นพระเอกในสวนสัตว์มู่จ้าไทเปเริ่มมีอาการชักมาตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมาจนเมื่อ สิบเก้า พฤศจิกายนหัวใจหยุดเต้นเสียชีวิตเมื่อมีอายุได้ สิบแปด ปีถวนถวนเกิดเมื่อปี สองพันสี่ ที่เสฉวน ปีถัดมานั้นทางการจีนประกาศมอบแพนด้าให้แก่ไต้หวัน แต่มีปัญหาเรื่องใบเกิดล่าช้ากระทั่งธันวาคม สองพันแปด จึงเดินทางมาไต้หวันด้วยเที่ยวบินพิเศษ พร้อมกับคู่ชีวิตหยวนหยวน อยู่ที่สวนสัตว์มู่จ้าไทเป กลายเป็นดาวรุ่งมาแรงของสวนสัตว์ แฟนๆเยอะมาก ผู้คนเบียดเสียดเข้าชมแพนด้า คู่พระคู่นางอย่างหนาแน่น ต่อมาในปี สองพันสิบสาม และ สองพันยี่สิบ นั้นก็ให้กำเนิดแพนด้าน้อยเพศเมียสองตัว คือหยวนใจและหยวนเป่าอย่างไรก็ดีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาถวนถวนเริ่มมีอาการสมองผิดปกติ พอถึงตีสามเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนก็มีอาการชัก ตรวจอย่างละเอียดแล้วพบไม่อาจรักษาได้ จึงฉีดยาชาให้ถวนถวนนั้นจากไปอย่างสงบ สวนสัตว์มู่จ้าไทเป ระบุว่าเมื่อถวนถวนจากไปก็ได้ผ่าศพเพื่อพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริง และพยายามรักษาสภาพผิวหนังและโครงกระดูกไว้ เพื่อพิจารณาสตาฟไว้แสดงในสวนสัตว์ต่อไป